ทำตาหวานเป็นใช่ไหมคะไหนทำตาหวานให้ดูหน่อยได้ไหม ใช้มือได้ไหมคะ
ว้าว
มันอยากกลับบ้านด้วย จนวันนี้ที่จะต้องแจ้งข่าวว่า ช็อปของเราจะปิดแล้ว Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไซซาดีแล้วก็อยู่กับวีว่านะคะ วันนี้มามีพาวีว่ามาเที่ยวสยามค่ะ ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าที่แรกที่เราจะมาที่ไหนดู outfit ของเราซะก่อน โอ้โห match แม่ลูกเป็นไรไอจะมาที่นี่เลยค่ะ Dalmatian Cafe ตื่นเต้นมาก เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอคาเฟ่อะไรที่มี 3-4 ชั้นดูน่ารักมากๆเลยก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เฮ้ยดูข้างบนมีเลยค่ะคิมมาจองโต๊ะให้นะคะ วันนี้นะคะเรามากับแป้วกับพี่บีด้วย ซึ่งโป๊ะแรกของบ้านเราก็คือลืมหยิบไก่อุ้มมาจ้ามันบีเตรียมหนึ่งพี่บีหยิบออกจ้า วันนี้เราก็จะได้ดูกันค่ะว่าลำแขนซ้ายของมามีเนี่ย จะอุ้มวีว่าได้นานแค่ไหน พี่บีเขาตั้งใจให้มามีกับวีว่ากระชับมิตรกันใช่ไหมล่ะ จะได้อุ้มตัวติดกันทั้งวันเลย ก็คือที่นี่เขาไม่ได้มีแค่เป็นคาเฟ่นะคะ เพิ่งรู้ว่าเขามีแบบอาหารจริงจังเลย ก็บอกเลยว่าในส่วนของเครื่องแต่งกายเนี่ยมันมีทำได้เต็มมาก คือพูดเลยว่าน่าจะไม่มีใครจัดเต็มเท่าเรานะคือแบบ จุดแล้วก็จุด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 ชุดนี้ก็คือเพิ่งซื้อมาเมื่อวานก่อนซักเมื่อวานนี้ใส่วันนี้เลยเข้ามากแต่ว่าจริงๆแล้วว่าส่วนของหูอ่ะน่าจะเป็นหูขี้หมา เป็นหูขี้หมาจะน่ารักมากแต่ว่าแบบทำไม่ทันแบบแค่นี้ก็คือเก่งมากแล้วค่ะ ว่าเราก็มามีจะขอรีวิวฟังก์ชันใหม่ล่าสุดของ Viva นะคะ Viva สามารถที่จะทำตาหวานเป็นใช่ไหมคะไหนทำตาหวานให้ดูหน่อยได้ไหม ทำตาหวานหน่อยได้ไหมไม่ได้ทำหน้ากวนให้ทำตาหวานงั้นบ๊ายบายก็ได้บ๊ายบายบ๊ายบาย เมนูที่เราสั่งนะคะคือเป็นแพนเค้กสตรอเบอรี่เหตุผลเพียงเพราะว่าพี่ว่าจะได้กินสตรอเบอรี่ได้หนูเขาชอบสตรอเบอรี่ที่สุดวันนี้ก็เลยสั่งให้มันมีสตรอเบอรี่ มีสตรอเบอรี่ก็จริงนะคะ แต่ว่ามันมีแบบเหล่าน้ำตาลแล้วก็วิ ครีมด้วยทางแก้ก็คือมันมีดูดความหวานออกไปให้หมดก่อน รีวิวร้านดัมเมเชียนนะคะ ไอเข้าใจมาตลอดว่ามันเป็นคาเฟ่แต่ it's not a cafe มันคือเป็นแบบร้านอาหารจริงจังเลยมีอาหารจริงจังเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยจะค่อนข้างสูง ถ้าเกิดเทียบเลยก็คือเป็นราคาแบบ 4 ดาวเป็น 5 ดาว หรือประมาณ 3-5 ดาวก็ได้ก็คือจานละ 3 4 500 เป็นหลักพันก็มีอย่างแพนเค้กมันก็เป็น400กว่าบาทน้ำก็แก้วละประมาณ100กว่าบาทอะไรแบบนี้ แต่ว่าบรรยากาศอะดีมากแล้วก็แบบคึกคื้นทุกคนได้ยินไหมว่าเสียงมันดังมากพาวีว่ามาก็แบบไม่ได้รู้สึกต้องแบบว่าเงียบขรึมอย่างไรก็คือแบบว่าจุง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 ตัวพี่วีว่าก็ดูจะชอบที่นี่นะคะมีแบบพี่หมา dog ให้วีว่าได้ดูหลายตัวเลยค่ะ แล้วก็ดูความสุขซนของลูกดิฉันประมาณนี้ค่ะที่แบบว่าใครจะมานะคะ ก็มันไม่ใช่กินได้แค่คาเฟ่นะแต่ว่ามากินข้าวก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ จบจาก Dalmatian Cafe นะคะ เราก็จะเดินทางตรงไปที่สยามเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Happy Sunday Pop Up Store ไปนะคะ คือเนี่ยเป็นซอยที่แบบยุคไอซ์สยามสแควร์คือแบบว่าซอยนี้เลยแบบว่าที่สุดของแจ้ที่สุดของใจก็คือซอยนี้คือจะบอกว่าตอนเนี้ยสยามเปลี่ยนไปเยอะมากคือสมัยเรียนจุฬาใช่ไหมคะก็จะแบบว่ามาสยามตลอดเลยเนี่ยมันถิ่นของมามีเลยค่ะลูกก็คือเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่ก็รู้สึกว่าแบบมันเจริญสุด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 มันหนึ่งว่าเป็นแบบฮงแดอะไรอย่างงี้ค่ะ ซึ่งแบบซอยเนี้ยก็คือต้องแบบเช็คอินสักหนึ่งเพราะเป็นแบบจุดสยามหัวใจ ที่นี่ก็คือตึกสยามสแควร์ something สักอย่างนะคะ ประเด็นก็คือว่าเขามีเนี่ยเป็นแบบสตูดิโอถ่ายรูปเก๋ๆกรุบๆสมัยแต่ก่อนต้องอะไร My Photo แต่ไปเข้าตอนนี้ไม่ได้เข้ากรุงนะคะ แต่ก็ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็จะมีแบบเป็นแบบเหล่าตู้กรุบๆซึ่งอันนี้เป็นแบบมหกรรมอะแต่เราจะไม่ถ่ายที่นี่ค่ะ เพราะว่าเราเดินมุ่งหน้าไปที่ Happy Sunday Store เพราะว่าเขาก็มีตู้เหมือนกัน Let's go. ต้องซื้อละป่ะ และเราก็วาร์ป มาอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์เรียบร้อยนะคะ อาจจะมีคนถามว่า เฮ้ยแล้ว daddy ไปไหนทำไมถึงมาเที่ยวกับแบงกับพี่บีกับน้องทีมเพราะว่า daddy ทำงานค่ะ อันนี้คือเป็นวันธรรมดานะคะมันมีแบบว่าพาวีว่ามาทำงาน Work and Travel ที่นี่ เพราะว่ามีเรื่องจะบอกเกี่ยวกับช็อป Happy Sunday และนี่ก็คือ Happy Sunday Store ซึ่งวีว่ามาเป็นครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งทุกคนสังเกตไหมคะว่าสิ่งที่ผิดที่สุดในร้านนี้คืออะไร คือพวกเราสองคนที่เป็นดัลเมเชียนกันอยู่ คือแบบชุดไม่ได้เลยเพราะที่นี่แบบสีสันสดใสเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนชุดเสื้อผ้านิดนึงนะคะ แป๊บนึงค่ะ และนี่คือชุดที่ถูกต้องค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกก็คือแบบ สวยสับรับซัมเมอร์มากๆ นี่คือชุดว่ายน้ำใส่คู่กับกางเกงยีนคือแบบเฮ้ยวัยรุ่นปะวัยรุ่นมากเลยอะแล้ววีว่าก็มาเป็นสายลุงเลยค่ะ ก็คือวีว่าเคยมาที่นี่แค่ครั้งเดียวตอนที่เรามาเจิมทำบุญแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย จนวันนี้ที่จะต้องแจ้งข่าวว่า ช็อปของเราจะปิดแล้ว เศร้าใช่ไหมคะลูก ปิดที่ไม่ได้แปลว่าเจ๊งแต่ปิดเพราะมันเป็น pop up store คือเราไม่ได้แบบว่าทำสิ่งเป็นถาวร store นึกออกปะเป็น pop up store ที่เราป๊อปมานานมากแล้ว เราก็จะแบบว่ามีการแบบปิดช็อปซึ่งเราจะไม่ขนอะไรกลับเลยแม้แต่อย่างเดียวดูค่ะทุกคน ตรงนี้ทั้งหมดนี้ทั้งหมดตรงนี้ทั้งหมดนี่นี่นี่ของทั้งหมดตรงเนี้ยเราจะไม่ขนอะไรกลับเลยสักหนึ่งอย่างเดียวเลยจะมีการเซล ลดปิดร้านนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 9 เมษายนทุกอย่างที่แปลว่าทุกอย่างจริงๆ
ลิปสติกทุกแท่งอายไลเนอร์ทั้งหมด มาสคาร่า สครับ กันแดด ครีม blush ไฮไลท์ bronzer แปรง everything ทั้งหมดก็คือลดทุก item แบบไม่ขนกลับ
ตอนนี้จะถูกทำการย้ายที่ออฟฟิศแล้ว เดี๋ยวตัวนี้จะไปอยู่ที่ออฟฟิศใหม่ ว้าว แล้วก็จะมีแบบกระบะกระบะกระบะแล้วก็แบบเอาทุกอย่างแบบอุ้ยคนชุบ เพราะมันจะลดราคาที่ทุกคนจะต้องอึ้งลดราคาแบบเยอะมาก ดูปากน้อยนะคะ4ถึง9 4 5 6 7 8 9
อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือ
ลดทุกวันอาจจะหมดได้วันอังคารหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าก็คือลดยาวไปนะคะ วันที่ 9 ก็คือทุกอย่างแบบเกลี้ยงไม่เหลืออะไรอีกต่อไปแล้ว แล้วก็นี่มีอีกหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างน้องไอศครีมก็คือซื้อครบกี่บาทไม่รู้ เดี๋ยวขอคิดก่อน ซื้อครบกี่บาทไม่รู้ เราก็จะแบบว่าแถมไอศครีมไปเลยให้กินด้วยความเย็นใจ เพราะว่าอะไรไม่ขนกลับ แต่ที่ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยของน้อยแค่เนี้ยไม่ต้องขนกลับหรอปะเรามีโกดังนี่ของทั้งหมดเนี้ยเราก็จะไม่ขนกลับและของในคอลเลกชันใหม่ที่มันมีอยู่เป็นของคอลเลกชัน Powerpuff Girl Powerpuff ใจเนี่ยเราก็จะเอามาขายที่นี่ด้วย ซึ่งราคาจะไม่ลดแรงมากนะ ไม่ลดล้างสต็อก แต่ว่าก็จะเป็นการลดแบบเปิดตัวก็คือเอามาให้ช็อปกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะมาเนี่ยค่ะเสพความสุขอาณาจักรแห่งความสดใส ซึ่งเรายังไม่มี plan เลยว่าเราจะไปเปิดใหม่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ถึงวันที่ 9 เมษายนนี้โอกาสสุดท้ายแล้ว วันเนี้ยมันมีก็จะมาถ่ายรูปกับวีว่าให้ฉ่ำใจ แต่ประเด็นก็คือวีว่าแบตหมดแล้วตอนนี้วีว่าพยายามจะพูดแล้วแบบมันมีขาหนูง่วงฟังออกไหม อันเนี้ยพยายามจะถามว่ามา
มีหนูว่ามีฟังออกหรือเปล่ามีจะบอกว่าจริงๆมันไม่รู้หรอกแต่มันมีแปลออกเพราะมันมีเก่งก็คือแบบวีว่าไม่ไหวแล้วใช่ไหมลูก
วีว่าไม่คุยกับมีเลยวีว่าไม่ไหววีว่าไม่ไหวไม่ไหวบอกไหวคือเดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่าไปให้นมให้นมให้นมให้นอนอะไรอย่างงี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวชักผ้าไปสักหนึ่งทีเอาตู้เนี่ยด้วยอีกหนึ่งอย่างตู้ในส่วนของน้องตู้ก็คือตู้นี้เนี่ยไม่มีอีกต่อไปแล้วก็อยากจะให้แวะมาถ่ายกันเพราะรู้ไหมคะเพราะว่ามันเป็นลายพิเศษเฉพาะของ Happy Sunday เท่านั้นที่เราออกแบบเองที่หมดจากวันที่ 9 เมษายนไปก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกทีเมื่อไหร่บอกเลยว่า no plan จริงๆใครที่แบบยังไม่เคยมาโอกาสสำคัญของคุณมาถึงแล้วค่ะแค่นี้นะไปนอนก่อนนะบาย ไอถามวีว่าดีกว่าวีว่าคิดว่า
เราจะเปิด Pop Up Store ที่อื่นต่อไปดีไหมคะ ไม่ดี อ๋อทำไมล่ะคะ อ๋อ เพราะว่าคนยังมาช็อปน้อยอยากให้ทุกคนเน้นช็อปออนไลน์อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเสียงเรียกร้องเยอะมากก็จะเปิดอีกอ๋อแต่ว่าต้องเรียกร้องเยอะมากจริงๆ โอเคโอเค
แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาช็อปในวันที่ 4-9 เมษายนนี้ก่อน เพราะว่ามันดีมากถูกโต๊ะอ๋อเข้าใจแล้วต้องมาค่ะต้องมาอ๋อเข้าใจแล้วแล้ววีว่าคิดว่า item ไหนที่จะขายดีที่สุดคะ อ๋อคิดว่าน่าจะเป็นชุดนอนอ๋อ แต่ว่าวีว่าบอกว่าในส่วนของเครื่องสำอาง cosmetic นี่ก็คือดีมากๆเหมือนกัน
วีว่าบอกว่ามันมีหยุดพูดได้ไหมคะวีว่าจะขออนุญาตแบบว่าพักผ่อน
แต่บอกเลยนะคะว่าแม้หน้าร้านจะแบบมีความสงบเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าออนไลน์ก็คือขายกันพึบพับพึบพับพึบพับตอนนี้มีช็อปใน TikTok แล้วด้วยขายดีมากก็แม้ว่าหน้าร้านจะปิดไปนะคะแต่ว่าออนไลน์ก็คือมีขายตลอดเวลาแค่นี้ก่อนมีพูดจริงแค่นี้นะวางสายพี่ว่าไม่หลับไม่ต้องเจอกัน
วีว่าหม่ำนมการขับกันไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้หนูน้อยก็หลับป๊อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ผ้าคลุมให้นมลายนี้น่ารักมาก คิดเลยอะว่าแบบถ้าเกิดมีลูกคนต่อไปอะ Happy Sunday จะมีของเด็กดีไหมนะแต่ก็แค่คิดค่ะ ขออนุญาตห้ามตัวเองก่อน แค่นี้ก็คือไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ออกของถี่เวอร์ถี่มาก ถี่ไม่ไหวซื้อกันไหวหรือเปล่า ยังมีของจะออกมาอีกนะ เก็บเงินกันให้ดีนะ ตั้งใจขยันทำงานหาเงินเพื่ออะไรคะ มาซื้อของที่เราชอบค่ะ
เนื่องจากบอสจิ๋วของเราทำการชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วเราเลยให้บอสเขามารีวิวนิดนึงละกันค่ะว่าบอสคะบอสคิดว่าอ่อมยอดขายของชุดนอนชุดไหนจะดีที่สุดคะบอสลองจับเลยค่ะ ใช้มือได้ไหมคะ รบกวนบอสใช้มือได้ไหมคะอ๋อ ชุดนี้นะคะก็คือต้องซื้อเราไหมชุดนี้นะคะสีขาว Powerpuff Girl Powerpuff ใจสีน่ารักมากลายน่ารักมากมันมีก็ชอบลายนี้เหมือนกันแล้วมีอีกตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัวนี้เหรอคะแล้วในส่วนของพวกกระเป๋าล่ะคะพี่ว่ากระเป๋าใบไหนที่หนูชอบใจเหรอคะหรืออันไหนที่หนูชอบ แป้งค่ะอยากขอนำเสนอแป้งนะคะนี่เป็นแป้งแบบแป้งผสมคอลลาเจนจากเกาหลีนะคะนี่เป็นลายแบบ limited เป็นลาย Toy Story ด้วยจะบอกว่าแป้งของ Happy Sunday เนี่ยไม่ว่าใครใช้แล้วอะก็ move on ไม่ได้ก็คือต้องซื้อวนไป
หน้าที่ดูดีปะ ดี คือพี่ใช้ตั้งแต่เช้าแล้วอะแล้วคือหน้านวลมากไม่ไหวแล้วคือ
อันนี้ไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะใช้ cushion ซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะว่าแบบ ใกล้แล้วจริงๆแบบหน้านวลผ่องอำไพปะผ่องอำไพ
ผ่องอำไพ
เอาจริงๆพอมาใช้ชีวิตในเนี้ยก็รู้สึกเกิดความแบบว่าเศร้าสร้อยเหมือนกันนะที่แบบมันจะต้องปิดไปอะทุกคนคือจะร้องไห้แล้วนะ <laughs> คือแบบว่าทุกย่างก้าวแล้วก็ทุกมิลลิเมตรของมันมันคือเกิดจากแบบความตั้งใจจริงๆคือรักที่นี่อะคือแบบอาจจะไม่ได้มาบ่อยนะคะแต่ว่าไอ้บอกเลยว่ามันคือเป็นความฝันของไอที่แบบตอนไอสร้างแบรนด์ Happy Sunday ขึ้นมาไอก็แบบหวังว่าจะมีสิ่งเนี้ยคือหวังว่าจะมีแบบว่าเนี่ยอาณาจักรแบบสีสันสดใสเข้ามาแล้วมีความสุขอะคือไอไม่ได้มาบ่อยเพราะว่าเลี้ยงวีว่าใช่ไหมคะแต่แบบเนี่ยวันนี้มาแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันมีความสุขมากเลยจริงๆอะเสียดายที่แบบจะต้องปิดมันไปแต่ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดจังหวะมันเหมาะสมหรือมันมีโอกาสที่ดีก็อาจจะแบบได้เปิดใหม่ในอีกสักวันนึงแต่คือวันเนี้ยแบบ เสียใจแต่ว่าดีใจมันเป็นความเสียใจที่มันต้องปิดไปแต่ก็เป็นความดีใจที่แบบครั้งหนึ่งเราได้ทำความฝันของเราสำเร็จแล้วอะคือใครที่แบบเคยมาแบบ Happy Sunday Store นะบอกไอ้หน่อยว่าแบบมีความสุขไหมคือมันคือเป็นสิ่งที่ตั้งใจจริงๆว่าแบบอยากให้คนที่เคยแวะมาที่เนี่ยได้เสพความสุขอะมันเป็นความสุขเหมือนตอนเฮได้ไปแบบดิสนีย์แลนด์ได้ไปดิสนีย์สโตร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันได้ซื้อของอะที่นี่มันคือแบบเป็นความสุขของไอมากๆจริงๆก็ ดีใจที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้ทำสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้พาวีว่ามาด้วยแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดว่ามีโอกาสมี Pop Up Store ที่ไหนอีกอะก็อยากมีโอกาสอยากสามารถที่จะทำมันได้อีกขอบคุณลูกค้าทุกคนจริงๆที่ให้การสนับสนุนเราทำให้เรามีช็อปนี้ที่มาอุดหนุนเราแล้วก็ทำให้แบรนด์เรามาไกลขนาดนี้มันคือเป็นแบบความฝันของไอที่แบบเป็นจริงอะคือไอกล้าพูดเลยว่ามันคือแบบเป็นความฝันที่เป็นจริงแล้วจริงๆแล้วก็แบบมีความสุขมาก
นี่ถ้าเกิดไม่อั้นคือฉันร้องไห้ไปแล้ว500รอบแต่นี่คือฉันแบบพยายามแบบข่มใจตัวเองอยู่
เดี๋ยววีว่าจะงงว่ามันมีร้องไห้ทำไม
มามีเก่งมากเลยค่ะ วันนี้ทำช็อปอีกนะคะหนูอยากไปเล่นมามีเก่งมาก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 มามีเก่งมาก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 เดี๋ยวหนูขอไปช็อปต่อไป
พูดเลยว่าคือมันเป็นแบบ ของคอน่ะ เปิดหลังน่ะ
ว้าว
มันอยากกลับบ้านด้วยโทษนะคะ อันนี้ตัวชงเลยนะ มันอยากกลับบ้านด้วย นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำว่าเราทำงานหนักเหนื่อยทั้งหมดเพื่ออะไร เพื่อซื้อของที่เราชอบคือชุดน้องสตรอเบอรี่คนนี้มันเรียกชื่อแล้ว เราจะไม่พาเขากลับบ้านหรอก็ไม่ได้ ก็ต้องซื้อกลับไป แล้วก็คือเนี่ยมามีอ่ะอุ้มวีว่าเนี่ยดูวีว่าตลอด แต่ว่าตอนนี้คือพอเจอของเราชอบปุ๊บฝากวีว่าไปกับแปลของมามีช้อปปิ้งก่อน
เอาตัวนี้แหละชอบน่ารักมากชอบมันชอบมีจะเอามีซื้อมี F เลยโอเคค่ะ
เฮ้ยดูน้ำพุเหรอ แวะดูน้ำพุเหรอเฮ้ยวีว่ากับพี่น้ำพุสู้ซ่าเฮ้ย และอีกหนึ่งอย่างที่มีตรงลานค้าพารากอนตอนนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ น้องฟักทองของคุณยาโยอิคุซุมะนะคะ ทุกคนจำงานนี้ได้ปะคือไอ้กับวีว่าไปดูงานเนี้ยที่ฮ่องกงมีน้องฟักทองลายจุดที่นี่อีกแล้ว ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ย daddy ชวนอามีจะมาที่นี่ด้วยนะคะ daddy เขาอยากจะมาดูที่นี่ มันแบบอยู่ฮ่องกงก็เจอแล้วอยู่ที่ประเทศไทยก็เจออย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงยิ่งใหญ่มาก เป็นงานแบบ ยิ่งใหญ่อลังการสีสันสดใสสวยใสซาบซ่า วีว่าชอบค่ะ ไม่ใช่แค่วีว่านะคะที่จับปลา <laughs> มีจับปลาอยู่สองคนค่ะ ตอนนี้มันมีงงมากเลยค่ะเนื่องจากว่าตู้ปลามันค่อนข้างกว้างมาก แต่ว่ามันไม่อยู่ตรงอื่นเลย มันมาอยู่แค่ตรงวีว่าตรงเดียวอย่างนั้น หรือวีว่ามีพลังคุยกับปลา เหมือนที่แฮร์รี่พอตเตอร์คุยกับงูได้อะแต่วีว่าคุยกับปลาได้
มีเด็กเริ่มง่วงแล้วค่ะ เพิ่งตื่นก็จริงแต่ว่าวีว่าง่วงอีกรอบแล้ว วีว่าดูพี่ปลาไหม เห็นไหมนะพี่ปลาเต็มเลย เห็นไหมเนี่ยพี่ปลาเต็มเลย อุ้ยตัวใหญ่มากเลยดูสิคะ อุ้ยตัวใหญ่มากเลย โซนนี้มันมีชอบที่สุดเพราะว่ามีน้องปลาดาวด้วย สามารถที่จะมาจับได้ แล้วก็ตรงเนี้ยสวยมาก นี่ แบบนี้ตรงนี้สวยมากเลย และมีเด็กคนหนึ่ง enjoy Ocean World มากเลยค่ะ หลับป๊อกไปแล้ว ยื่นให้ป้าแอ๋วอุ้ม3 วิ หลับเลย หลับเลย <laughs> วีว่าดูปลาสนุกไหมคะลูก นี่ไง พี่ปลาเต็มเลย เราพี่เพนกวินคะมาดูวีว่าเร็ววีว่ากำลังหลับโชว์อุ้ย พี่เพนกวินมาหาวีว่าด้วย พี่เพนกวินมาหาวีว่า วีว่าหลับอยู่ วีว่า enjoy Ocean World มากเลยค่ะ พี่บี enjoy เวอร์เล่นแทนน้องวีว่ามาเล่าให้วีว่าฟังนะ <laughs> คนนี้เขาจะเจอเพนกวินในฝันไหมนะ เขาจะเจอเพนกวินในฝันไหมนะ
เอาละค่ะ และสำหรับการท่องเที่ยวของวีว่าที่มาสยามวันนี้ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ วันนี้เที่ยวอัดแน่นจัดเต็มมากๆ ไปตั้งแต่ดัมเมเชียนคาเฟ่แฮปปี้ซันเดย์สโตร์แล้วก็มาจบที่สยาม Ocean world ก็มามีความสุขมากที่ได้พาวีว่ามาเที่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่ามีที่ไหนที่มามีน่าพาวีว่าไปเที่ยวอีกหรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวมามีจะพาวีว่าไปเที่ยวอีกเพราะมีชอบพาวีว่าเที่ยวมากๆ สำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ